ธิดาแกนนำเสื้อแดงนะครับบอกรับบ่ได้อีฉันรับบ่ได้กรีดกรีดอ้าย รับบ่ได้อีหลีถ้าเกิดว่าทักษิณจะไปจับมือกับลุง ถ้าจับมือจริงก็ถือว่า สืบทอดอำนาจ นะก็คงต้องลาก่อน ลาไปเป็นเสื้อส้มหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าจะลาไปเป็นเสื้อไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ คือ คนเสื้อแดงเนี่ยนะ ตาสว่างยากยากนะครับ ทักษิณเขาก็บอกอยู่ พายเรือมาส่งผมแล้วผมก็ขอลาก่อน นะ ใครหลายๆคนก็ต้องติดคุกไปเพราะทักษิณเนี่ยเยอะแยะมากมาย จริงๆเนี่ยควรจะลาได้ตั้งนานแล้วนะ ก็เป็นแค่เครื่องมือทักษิณเท่านั้นแหละนะครับ ที่ทำกันอยู่ทุก